ชี่กงอาจารย์หยางยังอยู่กับเราครับวันนี้เนี่ยอาจารย์จะมาแนะนำและสอนวิธีการออกกำลังกายแบบชี่กงจะเป็นท่าอะไรนั้นและท่าแต่ละท่าจะช่วยอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มปฏิบัติกันได้เลยครับท่าที่หนึ่ง
ท่าที่สอง ของจริงอยู่นี่ค่ะ
เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าอันนี้คือท่าอะไรครับอาจารย์
ท่าที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่งก็เครื่องหายใจเข้า
ออก หายใจเข้า
ลงก็หายใจออก
ออก
แล้วก็หายใจเข้า หายใจออก
ท่านี้ช่วยอะไรครับ
ท่านี้ก็รักษาความดันโลหิตสูง
ความดัน
ความดันสูงนะครับ
ความดันสูง
ครับผมท่าต่อไปครับอาจารย์
แล้วก็ท่าที่สองเครื่องหายใจเข้า
เข้า
ลงหายใจออก แล้วที่นี้ก็ท่าที่สามเครื่องหายใจเข้า ลงหายใจออก
เราควรจะต้องทำกี่ครั้งอะไรยังไงไหมคะแต่ละท่า
เราก็พูดประมาณ36 ครั้ง
ท่าเมื่อกี้นี่คืออะไรครับ
ท่านี้เรียกว่าฟ้าปัทัน
ฟ้าประทาน ครับ
ทำให้เราสมองลี
ท่าต่อไปนะครับอาจารย์
ท่านี้ก็ยากที่สุดนะก็ฝึกกระดูกสันหลัง
โอ้โหท่านี้ต้องพิวมาก
ต้องตั้งจิตอยู่ในกระดูกสันหลังหน้าหลังหน้าหลังทีละเข้าทีละเข้าค่อยๆขึ้นนี่ก็หน้าหลังหน้าหลังแล้วก็มีซ้ายขวาซ้าย
ต้อง ประสานกัน
อย่างนี้นะครับก็ทำไป 36
เอ้ยแต่
ก็
ครั้งนะ
นี่
ใช่ครับ
ครับ
น่ารักดีนะ ถ้าปวดนี่ถือว่าทำถูกไหมคะ
อ๋อใหม่ๆฝึกก็กล้ามเนื้อก็มีปวดนิดหน่อยแล้วก็ผ่านกว่า15
ใช่ไหมคะ
วันแล้วก็ค่อยๆหาย
แล้ว
เราจะต้องอดทนถึง 15 วันใช่ไหม
ท่าอะไรครับอาจารย์
มีท่านี้ก็เครื่องหายใจเข้าลงหายใจออก
อันนี้ช่วยอะไรครับอาจารย์
นี่ก็ทำให้มือมีพลังเกิดขึ้นแล้วก็ทะลุเส้นประสาทมือ เครื่อง หายใจเข้า ท่านี้ก็เหมือนกับไทเก๊กต้องฝึกถึงมีพลังเรียกว่ามีกำลังภายในเกิดขึ้นนี่ก็สัมผัสถึงรู้สึกเป็นพลังแม่เหล็ก
รู้สึกว่ามีแรงต้าน
เฮ้ย
ใช่ครับใช่ครับ
มีพลังแม่เหล็กด้วยคุณ
เพราะว่า
ค่ะอะไรคะ
อะไรนะผมว่าเรามีสมาธิจดจ่อกับมือตรงนี้แล้วมันทำให้รู้สึกได้
ใช่ พลังแม่เหล็กเราก็เรียกว่าชี่แปลว่าพลังนี่เรียกว่าท่าเคลื่อนไหวต้องทำอย่างนี้งอเข่าเล็กน้อย
นี่พลังแม่เหล็ก ค่ะ
นี่แล้วก็ หายใจเข้าถึงท้องน้อยแล้วก็ค่อยหายใจออกนี่เราทำอย่างนี้เฉยๆนะครึ่งชั่วโมงก็เหงื่อก็เต็มเลยเราอยาก เห็นของอีกช่างหนึ่งก็ต้องขยันนิ้ว
ยังไงคะ
เราขยันนิ้วว่าทำให้นี่12ระบบแข็งแรงขึ้น1นิ้วต้อง1นาทีต้อง10นิ้วเจอจากตรงแล้วนิ้วชี้งอยขึ้นเล็กน้อย
อ๋อเอาแค่นี้เอง
แล้วลงมาใช้แรงพลังแรงมาแล้วก็ตั้งจิตอยู่นิ้วนี้1นาที
1 นาทีแล้วก็ทำสลับกันไปเรื่อย
คะ
ต้องเข้าสมาธิสำคัญอยู่ในสมาธิ
ๆครับ
ค่ะ
เราต้องฝึกถึงพลังเกิดขึ้นเอง
ครับ
ใหม่ๆเราก็ไม่มีความรู้สึกแต่เราฝึกมาหนึ่งเรื่องแล้วก็รู้สึกมีพลังหมุนจากภายใน
อ๋อ หนึ่งแล้วกันนะคะ
ก็วิชาชี่กงก็เป็นวิธีการ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งนั่นเอง
คุณผู้ชมบอกว่าโอ๊ยดูไม่ทันค่ะถ้าเอามาสาธิตวันนี้น้อยเหลือเกินสนใจนี่แหละค่ะติดต่ออะไรได้คะ
นี่อาจารย์มีหนังสือ
นี่เป็นชี่กง พึ่งถังฝึกง่ายที่สุด
ค่ะ แต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์หยางเป็นอย่างมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ ขอบคุณครับอาจารย์หยางครับช่วงหน้า
ว่าช่วงหน้านะคะยังมีเมนู
ยังมีเมนู
อร่อยเด็ดๆรออยู่
Daddy&Mom.